กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมจอยน้อยหกร้อยห้าสิบนะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิว รถของพี่ต้ากันนะครับผมเป็น MT ศูนย์ เก้า นะครับผม อ่ะ เรามาฟังพี่ต้ารีวิวกันเลยครับผม ชื่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำ MT ศูนย์ เก้า ให้ทุกคนรู้จักกันนะครับผม เดี๋ยวมา ดูรอบๆคันเลยก็ได้นะครับผมว่า เจ้า MT ศูนย์ เก้า ตัวเนี้ยว่ามีอะไรดีนะครับทำไมคนถึงเขา ถึงนิยมใช้กัน ส่วนบางคนนั้นอาจจะยัง ไม่ค่อยรู้จักว่ารถรุ่นนี้คือ MT ศูนย์ เก้า นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยฮิตอ่าในตลาดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้สัมผัสแล้วนะครับผมกล้าการันตีแล้วว่า ต้องติดใจแน่นอนนะครับผม MT ศูนย์ เก้า นะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นรถ เก้าร้อยซีซี นะครับผม แต่ที่จริงแล้วความจุกระบอกสูบของมันอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี นะครับผม
อ้าวผมนึกว่าเก้าร้อยซะอีก
ไม่ถึงครับ ไม่ถึง แปดร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี นะครับ อ่าทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะครับ
โอ้โห
แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับ
โอ้โห
อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย รอบนะครับ โดย ข้อดีของ ศูนย์ เก้า ก็คือจะเป็นเครื่องของ CP3 นะครับ นี่คือจุดเด่นจุดขายของ MT ศูนย์ เก้า เลยนะครับผม ส่วน ศูนย์ เจ็ด เนี่ยก็จะเป็น ซี พี ทู นะฮะ ส่วน อาร์ วัน หรือ เอ็ม พี สิบ ก็จะอยู่ที่ ซี พี โฟร์ นะครับ แต่ก็จะมี ศูนย์ เก้า นะครับ ที่เป็น ซี พี ทรี มีรุ่นเดียวนะครับในโลก ที่ใช้เครื่องตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด สิบสอง วาล์วนะครับ สามสูบ สูบละ สี่ วาล์ว มี สาม สูบก็ สิบสอง วาล์วนะฮะ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที หนึ่งห้า หนึ่ง อ่า MT ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า แล้วก็ อาร์ วัน นะครับ จะเป็น ตัวหม้อน้ำนะครับผม อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ ในโบชัวหรือว่าใน อ่า ในสเปคเขาจะบอกว่า ศูนย์ เก้า เป็นคันเร่งไฟฟ้า แต่ทีนี้ บางคนบอกอ้าวพี่ไหนบอกเป็นคันเร่งไฟฟ้าไง ทำไมมีทำไมมีสายเคเบิลล่ะ อ่าแต่โดยที่นี้ ถ้าเกิดว่าเราเจาะลึกเข้าไปในระบบเนี่ย ศูนย์เก้าเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้ายังไงก็คือศูนย์เก้าเนี่ยกับ อาร์ ซิก จะมีระบบที่คล้ายกันก็คือจะควบคุมวาล์ว ตัว สายเคเบิลเนี่ย
อ้าว
ด้วยไฟฟ้า
สองสองสายนี่ไม่ใช่สายไอ้ธรรมดานะครับเป็นเป็นสายไฟฟ้าใช่ไหมล่ะ
ก็สายเป็นเป็นเป็นสายเคเบิลปกตินี่แหละแต่ว่ามันจะมีระบบอ่ะลองลองมาฟังใกล้ๆเวลาเราเปิดปิดมันจะเป็น
อ๋อ อ๋อ
เสียงวาล์วปิดอยู่ที่ใกล้ๆกับ
อ๋อ
แต่ว่าที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่า อ่าตัวไฟฟ้าที่มันควบคุมเนี่ยไม่ได้ควบคุมตรงนี้
อืม
ส่วนมากเราจะเห็นแต่เป็นคันเร่งที่ไม่มีสายเคเบิลใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตัวนี้จะอยู่ในพวก เอส พัน อาร์ วัน เอ็ม อย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสายเคเบิลด้วย
อ๋อ
แต่ว่ามันจะมาควบคุมอยู่ที่เป็นมอเตอร์วาล์ว
ครับผม
อย่างเช่นอ่ะมาดูที่หน้าจอจะได้เห็นชัดๆนะครับ
คือ
สังเกตไหมว่าตัวนี้จะมีคำว่าโหมด โหมดก็คือจะเป็นตัวควบคุมนี่แหละที่พูดถึง อย่างเช่นเราเปลี่ยนมันจะมีโหมด A โหมด B แล้วก็โหมด Standard นะสามโหมด ไฟฟ้ายังไงนะครับ อย่างเช่นเราเราเปลี่ยนโหมด B เนี่ย ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่ควบคุมวาล์วเนี่ย มันจะ ควบคุมให้การเปิดปิดวาล์วเนี่ยช้าลง
ครับผม
ก็คือทำให้ระบบคันเร่งเนี่ย smooth ขึ้นนะครับ ส่วนถ้าเป็น standard นี่ก็จะ บิดบิดมาหน่อย แต่ถ้าเป็นโหมด A เนี่ยจะมาเต็มนะครับ ก็คือ ตัวเนี้ย อ่ามันจะแตกต่างตรงที่ว่า โดยส่วนมากเนาะถ้าเกิดว่าเราเห็นคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยจะไม่มีสายระยงระยางแบบนี้หรอก แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอ่า ประกับคันเร่งแต่งอ่ะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวอ่ามันใช้ระบบ วาย ซี ซี ที นะฮะถ้าอยากรู้ว่า วาย ซี ซี ที คืออะไร เดี๋ยวให้จอยน้อยหกร้อยห้าสิบไปหาข้อมูลมารีวิวให้เพิ่มนะครับหาการบ้านให้จอยอีกแล้ว <laughs> เออ
<laughs> ได้ครับผมเดี๋ยวเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ
อ่า อันนี้คือเป็นระบบคันเร่งนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะว่าบางที ทำไมในโบรชัวร์เป็นไฟฟ้าแต่นี้มันเป็นสายเคเบิลนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับมันจะเป็นคันเอ่อของไฟฟ้านะฮะ
<laughs> อืม
ส่วนหน้าจอเรือนไมล์ก็ยังเป็นขาวดำนะครับ ปกติ รอบๆนะฮะ ส่วนยางก็ร้อยแปดสิบนะครับ ยางหลังร้อยแปดสิบขอบสิบเจ็ด
โอ้โห
ยางหน้าร้อยยี่สิบขอบสิบเจ็ดนะฮะ อ่ะ
ไม่ใช่ยางธรรมดานะครับผมลอตโซ่สามนะครับผมธรรมดาที่ไหนอะครับ
ยางก๊อปเกรดเออย่าไปเชื่อจ่อยมาก
เอ้ย
มีแต่ของก๊อปรถพี่อ่ะ
ไม่ก๊อปแล้วรุ่นเนี้ยโอ้ยดูปีพศก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยสามสิบหกยี่สิบเอ็ดเนี่ยแน่นอนครับผม
ราคาอย่าบอกแม่บ้านนะเดี๋ยวแม่บ้านบ่น อ่าทีนี้จอยอยากดูเรื่องอะไรอีก
ครับผม
อ่าลืมบอกไปเลยนะครับแฮนด์ปกติของ MT ศูนย์ เก้า ที่ผมใช้อยู่มันไม่ใช่แฮนด์แฮนด์ที่ติดมาจากโรงงานนะ
อ๋อ
ผมจะใช้เป็นแฮนด์อ่าเป็นแฮนด์แต่งนะครับ
เฟี้ยวอะครับผม
อันนี้มันไม่ตรงรุ่นด้วย เอาของศูนย์เจ็ดมาใส่ด้วย
ว้าว
แต่ว่ามากึงเพราะเพราะว่าอยากได้มันต่ำไง
อ๋อ เป็นแฮนด์หมอบเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่เพื่อความความมันในการขับขี่นะ
โอ้ นี่สุดยอดเลยครับผม โอ้ แต่ว่าทำไม MT ศูนย์ เก้า นี่มันมาเร็วจังอะครับ
หมายถึง
หมายถึงคอของมันนะครับเวลาบิดทำไมมันติดมือดีจัง
อ๋อหมายถึง หมายถึง torque ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่า โดยส่วนตัวที่ผมคิดว่ามันอันนี้ก็เพราะว่าที่มันมาเร็วเพราะว่าหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องคันเร่งด้วย
อ๋อ
เพราะว่ามันใช้ระบบไฟฟ้าในการควบคุมแล้วก็เราใช้โหมด A มันถึงมาเร็ว
อ๋อ
ครับแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเครื่องสามสูบด้วยเนี่ยเขาจะไม่กัก
อืม
อ่า ประมาณนั้นเลย
แล้วในการใช้ชีวิตประจำวันนี่เป็นยังไงครับ ใช้งานยากไหมครับ
เอ่อปกติโดยทั่วไปเนาะถ้าเกิดว่าเราเราแบบขับไปใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นในเมือง อย่างเช่นผมอยู่ขอนแก่นอย่างเงี้ย ก็ใช้งานทุกวันก็เรื่องการขับขี่ในเมืองก็เอ่อถือว่าคล่องแคล่วดีนะครับผมมันไม่ต้องแบบ control หนักมากอันนี้นิดเดียวก็ไปละ
อ๋อ
ถือว่าคล่องแคล่วได้แล้วก็เรื่องน้ำมันก็อยู่ที่แรงบิดเราด้วยนะ
อ๋อครับผม
ส่วนค่า service ต่างๆก็ก็จะถูกไปครับ เพราะว่า
สบายกระเป๋าอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรอบนึงอยู่ที่ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนที่ร้านอยู่ที่ประมาณพันสาม พันสามรวมค่าช่างนะฮะประมาณนี้ก็สบายกระเป๋าครับ
อ๋อ
ขี่ตั้งห้าพันโลกว่าจะได้เปลี่ยนทีนึง
ใช่ ว้าว
ถือว่าประหยัดครับเป็นรถเป็นรถประหยัด ส่วนซีซีก็ไม่ใช่น้อยๆ
อืม
อืม อาจจะไม่เต็มเก้าร้อยแต่ก็ได้อยู่
โอ้โห มีหน้าหงายครับ ผมบอกเลย
อืม
ผมไปลองมา โอ้ สุดจริง
ต้องถามต้องถามอ่าแอดจ่อยแล้วว่า <laughs> ความรู้สึกตัวยังไงนะ
โอ้ลูกความรู้สึกมันจะรู้สึกเวอร์ๆหน่อยครับผม
อ่าทีนี้คุณจ่อยอยากดูอันไหนอีกฮะ
ครับ
สอบถามได้เลย
แล้วก็เอ่อผมอยากรู้ว่าทำไม MT ศูนย์ เก้า เนี่ยผมไปดูทุกรุ่นทุกรุ่น เอ้ยไปดูทุกคันทุกคันของคนอื่นมาทำไมมันบิดทีนี่ทำไมมันตดดีจังครับผม
อ่าหมายถึงเรื่องตดเหรอ
ครับผม
ผมว่ามันโดยโดยเอ่อโดยธรรมชาติของ MT ศูนย์ เก้า นะ แต่ละคันที่ที่มันตดดีเนี่ยอย่าว่าแต่นี้เลย แค่เปลี่ยนเกียร์มันก็ตดแล้ว
ใช่ไหมครับ
อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเสน่ห์ของมันด้วย อ่าหรือว่าเป็นเสน่ห์ของ MT ศูนย์ เก้า แล้วกันนะ
อ๋อ แต่ว่าผมว่ารถรุ่นอื่นแบบสี่สูบสามสูบสี่สูบอย่างอื่นน่ะ อาจจะไม่ตดแรงเท่านี้นะครับ แต่ว่าผมผมว่าอันนี้มันตดแรงเป็นพิเศษอะ
อาจจะเป็นที่ท่อก็ได้
จาก
อาจจะเป็นที่ท่อก็ได้
<laughs> เอส ซี นะครับผม เอส ซี Project นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
พอดีแถวบ้านชอบท่อเงียบๆ ก็เลยใส่ท่อเงียบๆไว้
<laughs>
ก็โดยรวมรถผมก็ทำมาประมาณนี้ครับ ก็เดิมๆจะไม่มีอก อกมันจะล้นๆไป
นี่ อันนี้เป็นอกเสริมนะครับ
แต่ว่า อันนี้เป็นอกอกตรงรุ่นนะครับ จากร้านพี่อาลีฟนะครับ ที่เป็นนักร้อง
อืม
อ่า ตัวนี้สามพันบาท
อ๋อ ต้องขอบคุณพี่อลิฟมากเลย สวยมากเลยครับผม
พี่อาลีฟแกเป็นนักแข่งแกเป็นนักแข่ง
อ๋อ
ประมาณนี้ พอใส่อกแล้วก็จะดูหล่อขึ้นแบบนี้
ครับ อันนี้เป็นจานไม่ใช่จานเดิมนะครับ เป็นจานแต่งแบบพิเศษนะครับ เป็นหมุดซื้อมาเท่าไหร่ครับผมพี่ชาย
อันนี้ผม อันนี้ผมซื้อของก๊อปมาครับ ของเอ็มเอส
เอ้ย
เอ็กซ์
เอ้ย
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
บอกแม่บ้านว่า สามพัน นะครับบอกแม่บ้านว่าสามพันนะ
โอ้ยสามพันหรือสามหมื่นกันแน่
ราคาโดยรวมมันอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
อ๋อครับผม
แต่ว่าผมได้ราคา resale มา ตัวนี้จะเป็นจานเบรกแบบ floating นะครับ จะเป็นจานเบรกขยับได้
อ๋อ
ข้อดีของจานเบรกที่ขยับได้แบบนี้ก็คือ เวลาเราเราเข้าโค้งแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนเราจะความเร็วเยอะไป
ครับผม
เราสามารถที่จะแตะเบรกหน้านิดนึงได้ โดยที่ทำให้เราไม่เสียหลัก
อ๋อ
แล้วก็ไม่ต้องมีการเสี่ยงว่ารถจะจะถลายเข้าโค้งอะไรเงี้ย
อ๋อครับผม
ตัวนี้จะช่วยในระดับหนึ่งเลยนะครับผมถือว่าดีเลย แล้วก็ทนด้วย ไม่กินไม่กินผ้าเบรกเยอะด้วย เพราะว่าโดยส่วนตัวผมจะใช้เบรกหน้าเยอะอยู่แล้ว
อ๋อ
แนะนำครับผมของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ
ก็ <laughs> ไม่ใช่แล้วมั้งผมว่านะ
อัมนะครับผมเป็นของซันสตาร์นะครับ ลองไป search หาข้อมูลดูได้นะครับ
อ๋อ
ส่วนปั๊มเบรกก็เป็นของปั๊มดาวนะครับ ตัวนี้ก็เอ่อของทางศูนย์ยามาฮ่าก็ใส่มาให้อยู่แล้วนะครับ
เหนียวหนึบอยู่ใช่ไหมครับผม
มาจากโรงงาน คือโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ตัวกระปุกมันเป็นของแบมโบอยู่แล้วด้วย มันก็เลยประสิทธิภาพดีนะครับ อาวันก็ติดกับรถมาก็จะเป็นปั๊มดาวนี่แหละ
จากที่ผมลองใช้ดูผมก็ว่ามันหนึบอยู่นะ
อืม
หนึบเป็นพิเศษเลย
ก็เลยก็เลยยังไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนเป็นแบมโบอะไรเงี้ย ด้วยความที่หนึ่งก็คือไม่มีตังค์ด้วย
อ๋อ
<laughs> หลักๆเลย
<laughs>
แต่ถามว่าแบบนี้ก็โอเคไหมแบบนี้ก็ใช้ใช้เต็มที่ได้อยู่แล้วนะครับ
เอา
ไม่มีปัญหาอะไร
อ่า
อืม หลักๆเลย ไม่ว่าจะเป็นปั๊มหน้าหรือปั๊มหลังผมก็ยังใช้ของของเดิมของโรงงานอยู่
อ๋อ
สังเกตได้ตรงนี้ก็จะเป็นของแบมโบเหมือนกัน อืม คือโรงงานเขาให้มาดีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้สวยก็อ่าลองเปลี่ยนเป็นของแบมโบดูก็ได้
อ่า
เพราะว่าดีที่สุดแล้ว
ลองกันดูนะครับผม แล้วที่พี่ต้าใช้นี่ อ่า การใช้งานเติมน้ำมันทุกวันนี่สิ้นเปลืองน้ำมันไหมครับ
ถ้า ถ้าเกิดว่าเราไปทริปอย่างเช่นเราไปเขาค้อเงี้ยความเอ่อระยะทางอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่ร้อยกิโลเมตรก็ อย่างเช่นทริปล่าสุดถ้าเกิดว่าเราไปแบบช้าๆนะครับ หมดแปดร้อย ด้วยความที่เราขี่ช้ากันด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราขี่เร็วกันแบบสองร้อยบวกอย่างเงี้ย อันนี้ก็ หลักพันอยู่เหมือนกันนะครับโดยรวมแล้วน้ำมันสิ้นเปลืองไม่สิ้นเปลืองอยู่ที่แรงบิดของเรานะครับอยู่ที่คันเร่งของเรา นะฮะ ก็ตีไปหนึ่งพันบาทต่อทริปนะถ้ามีถ้ามีเงินในกระเป๋าตังค์
โอ้โห
กินน้ำมันเอาเรื่อง
แล้วแล้วแล้วค่าด่านต้องเตรียมไหมครับค่าด่านเนี่ย
ค่าด่านผมเลี่ยงครับผมย้อนสอนได้ย้อนนะ มัน
อ่าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับผม
เพราะว่าไงก็โดนอยู่แล้วครับกระจกไม่มี ป้ายทะเบียนไม่ติดท่อดังอีกเออ
โอ้โห ครบชุด
น่าจะยาวเป็นหางว่าว
โอ้โห
แต่แต่เลี่ยงได้เลี่ยงครับผมเราอย่าไปปะทะกับท่านเลยฮะเราเราให้ท่านอยู่ของท่านแหละดีแล้ว
โอเคครับผม
อะไรต่อไหม
ครับผม ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรแต่งของรถพิต้ากันนะครับผม ใครอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ อ่า หรือใครสนใจอยากจะให้ทำอะไรต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม
เดี๋ยวเสียงเดี๋ยวไว้รอบหน้าไว้รอบหน้า
โอเคครับผม เสียงเดี๋ยวรอบหน้าแถวนี้มันลั่นไม่ได้ครับผม
เราไปหาที่ไกลๆกันหน่อยขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมาก
ครับผม สวัสดีครับ